สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้ก็จะมา recall กันเช่นเคยวันละ10 นาทีนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านที่รหัส December ท่านจะหมดอายุอีก 10 วันข้างหน้านี้สนใจสามารถต่ออายุได้นะครับ ราคา 2,900 บาทจะอยู่ได้ 3 เดือนต่ออายุพิเศษนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ในการเข้าไปเรียน Technical 101 เพิ่งสอนไป 2 ครั้งเองครับ การตั้งค่ากราฟกับเมื่อวานในเรื่องเทรนด์ แล้วก็ AI Indicator สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เริ่มเรียนอีกทีหนึ่งเดือนหน้าเลย สัปดาห์หน้าเราไม่มีเรียนกัน และถ้าท่านใดสนใจรุ่นที่ 23 นะครับ Pre Course 27 กุมภาพันธ์ เริ่มเรียนจริงต้นเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ถ้าสมัครภายในวันอาทิตย์นี้ก็จะรับ Special Gift นะครับ ผมบอกแล้วเน้นตามธีมนะ 1 หุ้นโซนล่างพื้นฐานดี อันที่ 2 ต้องมี EPS growth ด้วย และอันที่ 3 กราฟต้องฟื้นตัวด้วยเนี่ยท่านไปเลือกดูเอานะครับ อย่างเงี้ยเราต้องดูเช่นอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ดูว่าอย่างเงี้ย EPS เท่าไหร่เห็นไหมครับ EPS ของเดิมไม่ดี EPS คราวนี้กลับมา เนี่ยปีนี้ 1.01 ปีหน้า 1.46 นะครับนะ1ราคาถูก อันที่ 2 EPS ฟื้น อันที่ 3 กราฟต้องฟื้นด้วย อย่างเงี้ยเรามาดูกัน ลองไปเลือกดูกันนะครับ แล้วก็จะมีจะเอาจากเมื่อวานมาขยาย ผมบอกแล้วว่า เวลาที่ เปิดกราฟมาหนึ่งหน้า สิ่งที่ท่านจะต้องทราบก่อนเลยก็คือ ท่านจะต้องดูเทรนด์ถูกไหมครับ ทีนี้ เวลาที่เราจะหาขุมทรัพย์เราหายังไงนะอย่างที่ผมบอกแล้วนะ อันที่หนึ่งเฮ้ยเราดูหุ้นก่อน อันที่หนึ่งหุ้นถูก valuation ถูก อันที่สองมี EPS ที่มัน growth ด้วย อันที่สามกราฟต้องฟื้น แล้วกราฟฟื้นเนี่ยกราฟมันเป็นยังไง ที่มันเริ่มฟื้น ตอนแรกมันอาจจะลงมาอย่างนี้ ลงมาอย่างนี้ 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 ซึ่งตรงนี้ไปดูพื้นฐาน ได้พื้นฐานดีแล้วมาหากราฟแบบนี้ ผมบอกแล้วนะครับ มันต้องเป็นการยก low ยก high สองรอบ เห็นไหมครับ ยก low ยก high สองรอบแบบนี้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของหุ้นขาขึ้น จุดสิ้นสุดของหุ้นขาลง ผมบอกแล้วนะ เวลาดูเทรนด์ดูอะไรบ้าง 1 หุ้นนี้เป็นขาขึ้นหรือขาลง อันที่ 2 เหตุผลทำไมเราถึงตอบได้ว่ามันเป็นขาขึ้นหรือขาลง อันที่ 3 จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดมันอยู่ตรงไหน และอันที่ 4 เราจะวางกลยุทธ์แบบไหน อันนี้จุดเริ่มต้นของหุ้นขาขึ้นเห็นไหมครับ จุดเริ่มต้นของหุ้นขาขึ้นอ่ะทีนี้เราก็จะลองมาดูกันนะครับ ยกตัวอย่าง เมื่อวานนี้ เดี๋ยวให้ดูในที่เป็นกำลังฟื้นตัวนะครับ ที่เป็นตามโมเมนตัมนะครับ เนี่ยเราพยายาม follow ไปตามเนี้ยจะได้ไม่หลงทางนะครับ อ่ะดูตามโมเมนตัม ที่กำลังฟื้นตัว improving ขึ้นมา ก่อนอื่นท่านต้องไปหาก่อนว่าอุ้ยตัวไหนนะ ที่มันตกลงมาตกลงมาแล้วราคาถูก อันที่2เฮ้ยมี EPS growth ด้วยเนี่ยผมไกด์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ แต่ทีนี้ผมจะมาดูเรื่องเทรนด์ว่ามันฟื้นแล้วเราจะหาแบบไหนนะครับลองดูตัวอย่างแรกนะครับ เช่น SJWD อย่างเงี้ยเป็นยังไง ดูอย่างนี้ครับ SJWD อันที่1เห็นไหมครับ อันที่1เวลาเราดูเทรนด์ใช่ไหมเปิดกราฟมาเรา ดูเทรนด์ก่อนเลย เห็นเทรนด์แบบนี้ไหมครับ เมื่อวานนี้ผมสอนไปเรียบร้อยแล้ว เราดูให้ละเอียดละเอียดนะ เวลาเปิดกราฟมา เห็นอย่างเงี้ยเป็นขาลงเห็นไหมครับเนี่ย lower low เห็นยัง lower low เห็นยัง เห็นไหมทำ low มาเรื่อยๆ lower low เห็นยังทำ low มาเรื่อยๆ lower low เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวขยายให้ดูอีกนะ อ่ะสมมุติเราไม่เห็น ผมบอกแล้วพยายามหัดเล่นในกระดาษ เนี่ย lower low เห็นไหมครับ ต่อมา lower low เห็นไหมครับ ดูต่ออีก แล้วจะกลับเทรนยังไงอ้าว lower low อีก เห็นไหมครับ ยังเป็นขาลงอยู่ เราลองดูตรงนี้นะครับ เป็นขาลง อ้าว lower low อีก เห็นยัง เนี่ย lower low lower low lower low เอ๊ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ยก low ยก high เห็นไหมครับ ยก low ยก high นี่ยกขึ้นไปแล้วนะ ยกขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ยก low ยก high เพราะฉะนั้นจุดซื้อจุดแรกนะครับ ก็คือจุดตรงนี้ เห็นยัง เนี่ยยก low ยก high ยก low ยก high จริงๆจะซื้อจุดแรกตรงนี้ก็ได้นะ เริ่มยก low ยก high ให้เห็น พอพูด2รอบ เห็นไหมครับ ยก low ยก high นี่แหละเราตอบได้แล้วว่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของหุ้นขาขึ้น เมื่อวานผมก็ลองไล่ให้ดูแล้วว่าใช้วิธีนี้ไปเห็นไหมครับสมมุติเราซื้อตรงนี้ แล้วเราซื้อตรงนี้2ที่เห็นไหมครับ เนี่ยเราซื้อ 11.5 เราซื้อแถวๆนี้ 13 เพราะฉะนั้นต้นทุนเฉลี่ยเรา 12 เราก็ไหลไปเรื่อยๆเฮ้ย เนี่ยซื้อตรงนี้กับตรงนี้ เพราะฉะนั้น ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดยก low ยก high อีกแบบนี้แสดงว่ามันเป็น up trend ถูกไหมครับ เป็นจุดเริ่มต้นของหุ้นขาขึ้น อันนี้คือการดูแบบ ดูเทรนด์ดูแบบปฐมเลยที่สอน แค่นี้ไม่พอถูกไหมครับ ถ้าในเชิงเทคนิคเราต้องไปดูอีกว่าเอ้ย อะไรที่เป็นสัญญาณกลับตัวล่ะ เราดูตัวไหนบ้าง เราดูสัญญาณการ test break เห็นไหมครับ พอเราเรียนเทคนิคเราดูให้มันเจาะลึก อันนี้คือการตอบแบบปฐมนะครับ การตอบแบบปฐม คือตอบแบบนี้เนี่ยเมื่อวานเนี้ยที่ผมสอนผมต้องการเน้นย้ำตรงนี้ก่อน บางคนบอกให้สอนจุดเข้าที่แม่นก่อน ผมบอกสร้างฐานให้แน่นกันก่อนในช่วงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยสร้างฐานสร้างหลังคากัน เนี่ยนึกภาพออกไหมครับเมื่อกี้ lower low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  ต่อมาเอ้ามันไม่ทำ new low ครับมันยก low ยก high อย่างเงี้ยเราเริ่มที่จะเฮ้ยเริ่มจะซื้อได้ ปรากฏยกต่ออีกยก low ยก high เนี่ยไม้ที่ 2 แล้วจบแล้วนะครับแล้วจบแล้วแล้วไม่มีการซื้ออีกแล้ว สมมติมีล้านหนึ่งอัดได้เต็มๆเลยตรงนี้1ล้านเพราะ stop loss มัน น้อยถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดบางคนมาซื้อตรงแถวๆตรงนี้มีล้านหนึ่งอยากได้ตรงนี้คุณต้องได้สักใส่สัก500,000คุณจะใส่ล้านหนึ่งไม่ได้แล้วเห็นยังครับการวาง position ก็ไม่เหมือนกันแล้วผมก็เน้นย้ำอีกว่า AI มันสั่งให้เราซื้อตรงนี้ถูกไหมเมื่อวานเนี่ย AI มันสั่งให้เราซื้อตรงนี้ถามว่า hit rate win rate ของ AI ที่บอกให้ซื้อตรงนี้โอกาสชนะแค่ 60% 70% 80% แต่ AI สั่งซื้อแต่คุณวาง position ไม่เป็น เนี่ยครับคุณมาซื้อตรงนี้คุณวาง position ไม่เป็น AI มาสั่งอีกรอบนึงตรงแถวๆตรงนี้คุณวาง position ไม่เป็น เจ๊งนะครับผมถึงบอกไงว่าเราดูแค่เป็นปัจจัยเสริมเท่านั้น ทีนี้ เราตอบแค่นี้ได้แล้วเมื่อกี้เหมือน SJWD แต่เราต้องไปดูสัญญาณกลับตัวในเชิงเทคนิคด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนกันในครั้งถัดไปว่าเอ๊ะแล้วเราดูอะไรบ้างล่ะดู indicator ยังไงที่บอกว่าเริ่มกลับตัวแล้วดู volume ยังไงดูจุดซื้อยังไงอันนี้คือเป็นระดับ มัธยมระดับมหาลัยเมื่อวานเราตอบได้แค่นี้ก่อนแค่นี้ก็เก่งมากแล้วว่าอันนี้คือจุดที่เฮ้ยเริ่มมีโอกาสแนวโน้มกลับตัวแต่ถ้าถามว่าถ้าใครเรียนมาเยอะๆแล้วก็จะรู้เลยว่าตรงนี้ กำลังมีแนวโน้มกลับตัวละนะครับมีแนวโน้มกลับตัวละ ผมให้ดูตรงนี้ครับ เป็นไง เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมครับขึ้นย่อแต่พอเห็นแบบนี้เราซูมขึ้นมา พอเห็น ชนแนวต้านเราไม่ยุ่งเห็นไหมครับเราซื้อตรงนี้แถวนี้เราซื้อตรงนี้แถวนี้จบแล้วนะครับพอชนแนวต้านเรารอดูก่อนว่ามันจะผ่านไหม ไม่ผ่านรอที่แนวรับถ้าผ่านเบรกได้ไปต่อ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า SJWD เป็น up trend ไหมสัญญาณแบบนี้ยังไม่เสียทรงอะไรเลยนะครับยังเป็น up trend อยู่ครับลอง test break ก็ได้ครับ break จริงหรือ break หลอกอันนี้เป็นสูตรในคลาสเทคนิคเรา เบรกจริงเห็นไหมครับอันนี้เหมือนเบรกหลอกหน่อยๆแต่เนี้ยตัดเชิดขึ้นไปตราบใดที่ยังเชิดขึ้นอันนั้นโอเคยังใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ SJWD นะลองไปทำการบ้านกันดู ต่อมาดูนะครับดู ITC หน่อยนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่อยากให้ดูนะครับดู ITC ดู ITC ITC เนี่ยครับ เหมือนเมื่อวานเลยเห็นไหมเปิดกราฟมาเราดูเทรนด์เปิดกราฟมาเราดูเทรนด์ เทรนด์เป็นยังไงครับเห็นไหม lower low lower low lower low แต่เป็นกฎเป็นไงครับ เราเห็นอะไรไหมเนี่ย ดู low มันยกขึ้นเห็นยังครับเนี่ยยก low แต่ high ยังไม่ยก ยก low แต่ high ยังไม่ยกแต่โอเคแน่นอนแหละ low มันเริ่มยกขึ้นแล้วแต่ผมซูมขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะครับซูมขึ้นมาดูตรงนี้ ความสวยอยู่ที่ตรงนี้ครับเนี่ยมันยก low ขึ้นไปเห็นไหมยก low ขึ้นไป low เยอะเริ่มยกขึ้นแต่ high ยังไม่เห็น แต่ high ยังไม่เห็น เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนกับมันเริ่มบีบแบบนี้ ในทางเทคนิค ค่อนข้างสวย เพราะว่าดูนะครับ ตรงนี้ไม่ให้ยกเห็นไหมครับ เนี่ยยก low ขึ้นไป ยก low ขึ้นไป ยก low ขึ้นไป มันก็จะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่า ascending triangle เห็นไหมมาฟังวันละ 10 นาที 15 นาที 1 ได้เทคนิคด้วย อันที่ 2 ได้หุ้นสวยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเบรกขึ้นไปเมื่อไหร่ตรงนี้โอ้ ก็มีลุ้นนะครับ แต่ทีนี้เราลองมาดูก่อนที่มันจะไปเบรกก่อน เราก็ต้องหาเป้าก่อน เป้า ascending triangle ก็คืออยู่แถวๆตรงนี้นะครับ แถวๆ21 บาท 22 บาท ตรงนี้แถว ascending triangle จริงๆมันไปไม่ถึงนะ มันประมาณ 21 แถวๆตรงนี้อ่ะ21 เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้มันก็มีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นไปหา 21 ถูกไหมครับ ผมไม่แนะนำการลงทุนนะ แต่ผมบอกว่ามันมีโอกาสเพราะว่ามันยกแบบนี้ตาม ascending เห็นไหม แต่พอมาใส่กราฟ ถ้าไม่วาดไดอะแกรมให้ดูเมื่อกี้เราจะงงเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจ เราจะไม่งงว่าเฮ้ยมันกำลังจะวิ่งในทางไหน แต่ผมให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งครับ ถ้าเงื่อนไขคือเนี่ยปักลงมาตรงนี้ อันนี้มันเหมือนลงนะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้นะ ไม่หลุดตรงนี้ 17.6 ไม่มีปัญหา มีโอกาสยังมีโอกาสอยู่ที่จะวิ่งขึ้นไปตรงนี้ได้ แต่ถ้าหลุด แสดงว่าไม่ใช่แล้ว มันอาจจะแปลว่าเป็นการ swing trade ก็คือต้องมารอตรงนี้ แต่หลุดตรงนี้ไม่ได้นะครับ หลุดนี้ต้อง cut loss นะครับ นะ เพราะฉะนั้นวางแผนตามนี้ลองไปทำการบ้านกันดู โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ มือเก่าก็เรียนได้ มือใหม่ก็เรียนได้ เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษ สมัครแต่ละคอร์สมีส่วนลด ถ้าสมัคร 3 คอร์สลด 60% นะครับ ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ผมเป็นเจ้าของเพจรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของ YouTube นี้นะครับ และเป็นเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริด คอร์สหลักคอร์สที่ 1 ครับ basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 23 ก้าวสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับ เริ่มเรียน 27 กุมภาพันธ์นี้ แต่สมัครตอนนี้โปรโมชั่น 1 แถม 1 นั่นคือผมแถมคลิป basic พื้นฐานการลงทุนแบบทบทวนทุกบท และวางแผนเทรดสอนเสร็จแล้วลงเลยทุกสัปดาห์ ให้เข้ามาเรียนไปก่อน ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ ปรับพื้นฐานไปก่อน 1 เดือนนะครับ ราคาเต็ม 5,900 บาท ตอนนี้ 4,900 บาท และแถมคลิปมูลค่า 5,900 บาทให้ด้วยนะครับ การเรียนนะครับ 1. ดูพื้นฐาน 2. อ่านกราฟเทคนิค ดูพื้นฐานเริ่มตั้งแต่ mindset money management market psychology งบการเงิน money game fund flow business cycle หุ้น 6 ประเภท เอา paper สวยๆ มาอ่านกันนะครับ อ่านกราฟเทคนิคเราจะโฟกัสไปที่ระบบ Run Trend Indicator แบบง่ายครับ MACD RSI Stochastic RSI EMA ง่ายแต่เอาไปประยุกต์ได้นะครับ Trend Following System กราฟ แท่งเทียน Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume และการสแกนหุ้น เนื้อหาที่เห็นเป็นเพียงแค่ 60% นะครับ ยังมีอีก 40% ซึ่งเป็นเนื้อหาใหม่และหมุนไปตามธีม ดังนั้นนักเรียนเก่าเลยตามกันมาเรียน เพราะเนื้อหาเก่า 60% เนื้อหาใหม่ 40% การเรียน สอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ ดูย้อนหลังได้ 1 ปีครับ มีการวางแผนเทรดให้ทุกวันหยุด เรียนพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ท่านจะเรียนที่ไหนก็ได้ของมุมโลกก็ได้ แต่ถ้าท่านสงสัยกดไลน์กรุ๊ปมาสอบถามได้นะครับ เรามีไลน์กรุ๊ปให้สอบถามได้ในขณะเรียน หลังเรียนจบจะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าไม่ทิ้งกันไปไหน ส่งข่าวให้ทุกวัน และมีการสอนให้ทุกเดือนครับ คอร์สใหญ่คอร์สที่ 2 Technical 101 อันนี้ 1 ปีผมสอนครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าใครเข้ามากลางปีปลายปี จะต้องเรียนกับคลิปในราคาเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นสนใจสมัครได้เลย เรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตั้งแต่การจับมือตั้งค่ากราฟ ใช้ Trading View Trend Following System Trend Line โซนราคา อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก เราต้องมาเรียนรู้กันนะครับ กราฟแท่งเทียน Price Pattern เรียนตั้งแต่ 0 ถึง 100 จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำเป็นยังไง และ Indicator ที่แม่นยำในการซื้อขาย MACD RSI Stochastic RSI ที่จริงเนื้อหามีมากกว่านี้นะครับ นี่เป็นเพียงแค่เนื้อหาหลัก ตอนนี้ราคาเต็ม 5,900 บาท สมัครตอนนี้จะเป็นราคา 4,900 บาท เน้นย้ำนะครับ สมัครตอนนี้แถมคลิป Basic Technique 13 ครั้ง 13 ชั่วโมง มูลค่า 5,900 บาท ให้เข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย และถ้าท่านสมัครเพิ่มอีก 1,000 บาท ท่านจะได้คลิปเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบมูลค่า 5,900 บาทครับผม แต่ถ้าท่านสมัครหมดเลย คอร์สใหญ่ Basic พื้นฐานการลงทุน Technical 101 Basic พื้นฐานการลงทุนก็แถม Basic พื้นฐานการลงทุนกับวางแผนเทรดให้ Technical 101 ก็แถม เทคนิค0ถึง100 ให้ และบวกระบบเทรด 7 ระบบไปด้วย ถ้าจะเอาหมดทุกคอร์ส ก็จะลด 30% ครับ ราคาเต็ม 23,600 บาท ลดเหลือ 9,800 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดนะครับ ถ้าท่านสนใจและอยากที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับนักเรียนเก่าของผมหลายๆท่านเหล่านี้ เราสามารถที่จะมาเรียนกันได้นะครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน แอดไลน์เข้ามานะครับ @doctor_a หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ